สวัสดีครับพบกับช่องบุหรี่นอกแอดสิงห์รีวิวนะครับวันนี้แอดสิงห์ก็นำตัวที่จัดโปรตอนนี้นะครับก็คือราคาคอนลัก180 บาทนะครับก็คือตัว Paradox ตัวนี้นะครับเป็นซองสี ส้มนะครับ Paradox นะครับจะมีเป็น2สีนะครับจะมีสีส้มแล้วก็สีเขียวไอตัวสีส้มนะครับเป็นตัวสายร้อนนะครับสีเขียวคือสายเย็นนะ ตัว Paradox ตัวนี้นะครับเคยนำออกมาขายนะครับอยู่ช่วงหนึ่งนะครับและตอนนี้ก็ได้กลับมาใหม่นะครับเป็น ตัวซองเดิมนะครับเดี๋ยวรอบนี้รู้สึกว่าจะมีตัว รูปนะครับเพิ่มรูปมาแล้วก็ เพิ่มเหมือนสแตมป์นะครับ ตรงนี้นะที่เพิ่มมานะครับ อย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมมีรูปเพิ่มมา ตัวบาร์โค้ดสแตมป์ขึ้นเพิ่มมานะครับ บุหรี่ paradox นะครับที่แอดได้ลองมาเมื่อกี้ก็คือเป็นบุหรี่สายร้อนนุ่มนะครับต่างกับรอบก่อนๆที่เคยออกมานะครับรอบก่อนๆก็จะเป็นตัวร้อนออกกลางนะครับแผดด้วยนะครับแต่รอบนี้จะทำมาเป็นตัวร้อนนุ่มนะครับ ข้างในนะครับมี20มวนนะครับ20มวนเหมือนกันนะครับเป็นซองใหญ่นะครับ ซองใหญ่ซองแข็งนะครับซองแข็งเปิดบนนะ เป็นตัวเปิดด้านบนนะครับ นี่คือตัวมวนนะครับตัวมวนของ Paradox รอบนี้นะครับ ทำมาได้ดีนะครับได้สวย รูปลักษณ์ภายนอกทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับยาเส้นรอบนี้ก็จะมีความแน่นนะครับมีความแน่นอยู่แต่ก็ไม่ถึงกับแน่นมากนะครับยังมีรอยยับอยู่นิดหน่อย รอยยับนี่คือส่วนที่มันขาดนะครับของตัวยาเส้น นะครับนิดหน่อยแต่ถามว่าโดยรวมรสชาติดีไหมนะครับดีนะครับดีเป็นตัวร้อนนุ่มนะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะครับเหลือคอร์สละ180 บาทนะครับใครสนใจนะครับก็รีบเลยตอนนี้มีของไม่มากนะครับจำนวนจำกัดแล้วนะครับขอบคุณครับ